นี้นะครับ ก็เลิกงามยามดีพี่น้องนะครับ ก็มาขอพรจากไอ้ไข่วัดเจดีย์เฮานะครับ ก็ขอให้เพื่อนช่วยดลบันดาลนะครับ ขอให้เลขสามตัวที่จะจุดนี้นะครับ ขอให้เลขสามตัวที่จะจุดนี้ตรงกับเลขรัฐบาลนะครับ เออไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือเลขสามตัวนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วคนละหนึ่งแชร์จากทุกคนไม่ต้องรอครับผมเนาะบ่ต้องรอไผบ่ต้องท่าไผพี่น้องเข้ามาแล้วคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยนะ แล้วขอให้ทุกคนปังๆจ้ะสำหรับเลขธูปในวันนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ ดูแล้วตรงกับเลขที่ตัวเองชอบนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ขอแนะนำให้ทุกคนไปหาไว้เนาะนะครับอ่ะย่างเห็นลอตเตอรี่อยู่ทางใดนะครับย่างกายย่างสุยก็เบิ่งไว้แน่ก็ได้พี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวก็เราจะเอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ตัดเล่นก็ได้นะครับอ่าบางคนก็ไปเล่นสามตัวนะครับ แต่ถ้าเราไปหาพวกลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้มันเลขสามตัวแน่นอนอยู่แล้ว มันหายากนะครับเห็นแล้วเลขเจ็ดมาแน่นะครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหมเลขอะไรนี่ เอาพี่น้อง เอาคือเห็น <laughs> สักครู่นะครับ จุดนะครับ นะ บางคนเห็นตั้งแต่ยังไม่ได้จุดนะครับ โอ้ขนาดผมยังไม่เห็นเลยนะ ขนาดผมยังไม่อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกเป็นเลขเจ็ดสี่พี่น้อง เมื่อกี้นะครับ เลขเจ็ดสี่นะครับ พอดีจับมานะครับ จับมาคือผมไม่ทันดูด้วยแหละนะครับ ไม่ทันสังเกต มันเห็นมันเห็นตัวเลขแบบชัดเลยเมื่อกี้นะครับ ธูปเมื่อกี้เจ็ดสี่ครับ นะ นะครับ เลขธูปเมื่อกี้ยังไม่จุดแต่ว่าเห็นเห็นเลขธูปแล้วนะ <coughs> ใครพร้อมที่จะให้ผมจุดตอนนี้นะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมปังมานะทุกคน เห็นเป็นเลขอะไรจ้าทุกคน ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ พิมพ์มาได้นะครับ พิมพ์มาได้นะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์มาจ้ะแล้วขอให้ปังนะ ใครปีครับ สวัสดีครับ เลขอะไรเนาะเลขอะไรเนาะเลขจะมาเบิ้ลไหม จะมาในรูปแบบไหนครับ เลขสูงหรือเลขต่ำครับศูนย์ถึงเก้าทุกคนคิดว่างวดนี้เลขอะไร ทุกคนคิดว่างวดนี้เลขอะไรที่จะมานะครับจ้าเป็นเลขอะไรครับ เลขอะไรเลขอะไรเนาะผมก็รุ่นเพราะผมเนี่ยพี่น้อง เผื่อจะตรงกับเลขธูปของเราเนาะ เจ็ด เจ็ดหกนะครับเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับผมได้มาตอนนั้นก็สี่ใบแล้วเนาะ วันนี้ว่าจะไปหาเพิ่มอยู่ วันนี้ว่าจะไปหาเพิ่มอยู่ นะครับ จะไปหาเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ก็หาไว้นะครับหาเลขกลับไว้ หกอะไรเอ่ยทุกคนหกอะไรเนาะ ฮึบัดนี้ เอาคือสิตรงครับ <laughs> มันมันเหมือนจะตรงกับเลขของผมเลยนะครับ เลขเรียงค่ะเลขพศห้าหกสี่ใช่ไหม เออน่าเล่นนะน่าเล่นอยู่นะครับนะน่าหาซื้อไว้อยู่ ใครอยากเห็นธูปดอกแรกนะครับที่ผมหยิบมาแล้วแล้วไม่ได้จุดนะครับ นะใครอยากเห็นธูปดอกแรกที่ผมหยิบมาแล้วแต่ไม่ได้จุด ใครอยากเห็นพิมพ์มานะครับใครอยากเห็นธูปดอกแรก ที่ผมหยิบมาแล้วไม่ได้จุดนะครับ พิมพ์มานะ นะครับเพราะว่าธูปดอกแรกคือมี มีอ่าใครหลายๆคนนะครับนะเห็นชัดมากนะครับคือยังไม่เรียกแล้วนะครับ นะผมหยิบมาก็ ผมนั่งดูก็เห็นนะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครอยากให้ผมจุด ธูปดอกต่อไปนะครับ ก็พิมพ์มานะครับพิมพ์มานะใครอยากให้ผมจุด เลขธูปดอกอ่าธูปเนี่ย จะเป็นธูปนี้นะครับนะมันจะเห็นตัวเลขชัดเลยนะครับใครอยากให้ผมจุดดอกศูนย์จ้าทุกคน เห็นกันหรือยังครับเห็นเป็นเลขอะไรทุกคน ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับหกศูนย์ศูนย์หกจ้า พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เบิ่งเลขธูปผมดูล่ะ เบิ่งเลขธูปผมดูล่ะ ผมได้เลขธูปมาแล้วทุกคน ว้าผมได้เลขธูปมาแล้วพี่น้องนะครับหกศูนย์ศูนย์หกนะครับอ่ะดูเลขธูปอีกครั้งนะครับ เอาธูปลาวพี่น้อง เอาลาวซ้ำ เอาหรือเพิ่นสิบ่แม่นอันตัวนี้เนาะบัดนี้ <laughs> มักเสียงตัวอาจารย์นะครับ ทุกคนเอ๋ย เบิ่งให้ผมแหน่ธูปพาเครื่องพี่น้อง ธูปพาเครื่องพี่น้องนะครับ หกศูนย์ศูนย์หกทุกคนเลขธูป ป๊าดพี่น้อง ดอกแรกนะครับธูปดอกแรกที่ผมได้มานะครับ ธูปดอกแรกที่ผมได้มาทุกคน ธูปดอกแรกที่ผมได้มา ทุกคนเห็น เห็นเลขแบบบ่ต้องอันนี้นะครับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เห็นตัวล่างบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เลขธูปนะครับเลขธูปก็หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ เนี่ย ธูปแตกแล้วบัดนี้ ไม่หยังละอันสุดท้าย หืม ว่าอย่าว่าเลขศูนย์อีกเด้อ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ เห็นเลขธูปไหมครับเห็นเลขธูปไหม เลขธูปนะครับ หกศูนย์ถือจ้า ถ้าแตกมักจะแตกสามตัวผมกลัวผมไม่เห็น ตัวสุดท้ายนี่ทุกคน ผมย่านผมบ่เห็นตัวสุดท้ายนี่แหมย่านแตกออกก่อนเนี่ย ธูปแตกออกค่ะ โอ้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  แตกแตกพี่น้องแตก ธูปแตก แตกตั้งแต่ท่านได้ออก แล้วก็ตรงกับลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมาด้วยนะ ผมซื้อมาสองตัวเองผมซื้อมาสองคู่นะครับ เจ็ดหกนะเจ็ดหกหกเจ็ดกับหกศูนย์ศูนย์หกนะครับตรงกับลอตเตอรี่ผมด้วยเนี่ย ผมฝาดมาอย่างละสี่ใบ <coughs> จะแตกสามตัวหรือเปล่าคะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนแต่ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมจุดแล้วธูปมันผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับธูปแตกอย่างนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอกับตัวนะ เพิ่งเคยเจอกับตัวนะครับสำหรับท่านอื่นๆผมไม่รู้นะครับอาจจะบ่อยหรือยังไงไม่รู้นะครับแต่วันนี้ธูปแตกเป็นครั้งแรกเลย นะศูนย์อีหลีพี่น้องหกศูนย์ศูนย์ ใครอยากให้ผมจุดเลขอ่าใครอยากให้ผมจุดธูปดอกแรกที่ผมจับมานะครับ แต่ว่ามันเห็นตัวเลขชัดมากนะทุกคน ศูนย์ศูนย์ ทุกคนตัวต่อไป ทุกคนธูปดอกแรกที่ผมจับขึ้นมานะครับ เห็นตั้งแต่ท่านได้จุดแล้วอาจารย์ฉันได้ว่า ผมก็เลยเอาไว้จุดที่หลัง นะครับ ครับไปทุกคน นะครับลุ้นต่อไปครับนะครับนะดูดีๆหกเจ็ดเจ็ดหกผมได้มาอีกแล้วเนี่ย นะก็ยังมาเบิ่นอีกนะครับ โปรดพี่น้องเอ้ยนะครับ เจ็ดอะไรเนาะเจ็ดเจ็ดสี่จ้าเจ็ดเจ็ดสี่จ้า เห็นไหมทุกคนชัดเจนไหมครับชัดเจนไหม เลขธูปดอกแรกนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับ เลขธูปดอกแรกนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมผมเห็นเป็นหกศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับผมผมเห็นเป็นเลขหกศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับเลขธูปดอกที่สองนะครับเจ็ดเจ็ดสี่นะครับเจ็ดเจ็ดสี่ใครชอบเลขชุดนี้นะครับแคปไว้เลยทุกคนแคปไว้เลยนะครับทุกคนโชคดีครับผมนะก่อนที่งบน้อยนะเด้อพี่น้องนะครับบ่ต้องกลับครับผมเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับมาอีดีได้อล่ะ ศูนย์ศูนย์นะครับแต่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนนะผมได้มานี่ผมได้มาพี่น้องนะครับหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับหกเจ็ดเจ็ดหกหกศูนย์ศูนย์หกนะครับจุดใส่เลขเจ้าของคักๆนะครับจุดใส่เลขตัวเองดูทุกคนนะจุดใส่เลขตัวเองนะครับแล้วดูเลขธูปทุกคนนะแนวนอนก็ใช่นะครับนะแนวตั้งก็โดนนะครับแนวนอนก็ใช่แนวตั้งก็โดนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ก็นะขอให้ไอ้ไข่ช่วยดลบันดาลขอให้เราถูกหวยร่ำรวยโศกๆมันๆทุกคนพี่น้อง